สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำในหมวดนี้นะครับ ในการเขียนนะครับ เมนู Draw นะครับ จะมีคำสั่งย่อยนะครับ อยู่ในหมวดนี้ เริ่มจากคำสั่ง Line แล้วกันนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำสั่ง Line นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่จุดไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะเขียนนะครับ ที่เราจะวาดนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วลากออกมานะครับ เราจะลากไปทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าเราอยากให้เส้นมันตรงนะครับ เรากด F8 หรือกดที่ตรงนี้ครับ ถ้ากดเขาจะมีสีเทาๆหรือสีอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ตาผมบอดสีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยนะครับ ผมเรียกสีเทานะครับ เส้นเขาก็จะเป็นแนวแกน x แกน y นะครับ เส้นเขาจะไม่สวิงนะครับ ถ้าอยากให้เส้นสวิงก็กด F8 นะครับ หรือคลิกที่นี่นะครับ คลิกปุ๊บ เส้นก็จะสวิงนะครับ ถ้าอยากจะล็อกแกนก็คลิกที่นี่หรือกด F8 ที่คีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บล็อกแกน ตัวเลขเราอยากได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็ป้อนใส่เลยนะครับ สมมติผมอยากได้ 100 Enter ครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าเราอยากเขียนเป็นสี่เหลี่ยมก็ เราจะเขียนทางไหนครับ ทางล่างหรือข้างบนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลากเมาส์ขึ้นไปทางนั้นนะครับ ทางที่เราจะเขียนนะครับ สมมติ 100 คูณ 100 นะครับ ผมก็พิมพ์ค่าเข้าไปเลยครับ 100 Enter ครับ จากนั้นผมจะเขียนมาทางซ้ายนะครับ ผมก็ลากเมาส์มาทางซ้ายครับ ลากออกไปยาวๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องลากแค่นี้นะครับ ลากไปยาวๆเลย แล้วก็พิมพ์ค่าเลยครับ 100 เราอยากได้ค่าเท่าไหร่ก็พิมพ์ไปเท่านั้นนะครับ จากนั้นจุดเนี้ยเราอยากจะพิมพ์ 100 ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาเมาส์มาแท็กตรงนี้ก็ได้นะครับ End point ครับ ให้มันขึ้นสีเขียวๆเนี่ยครับ สี่เหลี่ยมสีเขียวๆนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ จากนั้นก็ออกจากคำสั่งกด Escape ครับ ครับ จับขนาดดูครับ คลิกที่ Dimension แล้วก็คลิกที่ Linear นะครับ คลิกจุดที่1นะ คลิกซ้ายจุดที่1 คลิกซ้ายจุดที่2ครับ แล้วลากขึ้นไป แล้วก็คลิกซ้าย อีกทีครับ ก็จะเป็นการวาง Dimension นะครับ โอเค อันนี้ในคำสั่ง Line นะครับ แล้วก็ คำสั่ง Line เนี่ย เขาจะมี หลาย จะมี2สไตล์ 3 สไตล์ในการเขียนนะครับ ผมจะคลิกที่คำสั่ง Line 1อีกทีนะครับ คลิกซ้าย1ครั้งที่คำสั่ง Line นะครับ จากนั้นผมจะคลิกที่จุดนี้นะครับ จากนั้นผมจะกด F8 นะครับ ให้ เส้นเขาสวิงนะครับ หรือคลิกที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ จะเห็น สีน้ำเงินครอบตัวหนังสือไหมครับ ความยาวนะครับ เห็นเส้นปลาไหมครับ เส้นไข่ปลาครับ ผมจะพิมพ์ ความยาวก่อนนะครับ 100 จากนั้นผมกดแท็บนะครับ กดแท็บที่คีย์บอร์ด แล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นองศานะครับ เราจะเอาองศาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ป้อนค่าเข้าไปเลยนะครับ สมมติว่าผมจะเอา 45 ผมก็ป้อน 45 ได้ Enter ครับ จากนั้นก็ออกจากคำสั่งนะครับ กด Escape นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็เรามาเขียนเส้นอ้างอิงเขานะครับ คลิกที่ คำสั่ง line หนึ่งครั้งนะ คลิกซ้ายนะครับ ปึ๊บ แล้วก็คลิกซ้ายที่จุดนี้นะครับ แล้วลากออกมาครับ กด F8 นะครับ เพื่อล็อกแกนนะครับ ปึ๊บ ผมจะ เส้นตรงนี้ผมจะทำเป็น เส้นอ้างอิงนะครับ จากนั้นผมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ กด Escape เพื่อออกจากคำสั่งนะครับ แล้วผมจะจับ Dimension ดูนะครับ จับขนาดดู จับระยะดูว่า ได้ไหม ได้ 45 ที่เราป้อนค่าเข้าไปไหมนะครับ คลิกที่ Dimension นะครับ แล้วคลิกที่ Angular เนี่ยครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายเส้นที่ 1 คลิกซ้ายเส้นที่ 2 นะครับ จากนั้นก็ลากเมาส์ออกมานะครับ แล้วก็คลิกซ้ายวาง เราจะเอาวางตรงไหนแล้วก็เลื่อนเมาส์หาเอานะครับ ผมจะวางตรงนี้ผมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เขาก็จะออกจากคำสั่งนะครับเห็นไหมครับ ได้ 45 เส้นลายเราจะเขียนต่อกันเรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดขนาดนะครับ อย่างเงี้ยล็อกแกนนะครับ กด F8 ล็อกแกนไว้นะครับ คลิกปุ๊บ แล้วก็ ให้เส้นสวิงก็กด F8 นะครับ เนี่ยเราจะไปอย่างเงี้ย นะครับ ล็อกแกนใช่ไหมครับ ก็กด F8 ครับ อย่างเงี้ยครับ เส้นนะครับ ให้เส้นสวิงก็ ให้เส้นให้ตัวได้ก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ล็อกแกนครับ กด F8 อย่างเงี้ยครับ จุดจบก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เนี่ยครับ คำสั่งลาย ก็จะประมาณนี้ครับ อีกทีนะครับ คลิกที่คำสั่งลาย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่จุดนี้นะครับ จุดไหนก็ได้นะครับ ลากออกมาครับ กด F8 นะครับ ให้เส้นเราสวิงนะครับ ความยาวแล้วแต่เราต้องการนะครับ ว่าจะเอายาวเท่าไหร่เราก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์ 200 แล้วก็ กด แท็บที่คีย์บอร์ดนะครับ เขาก็จะกระโดดมาที่ตัวองศานะครับ ป้อนค่าเข้าไปเลยครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราไม่เอาก็กด Escape ออกนะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ ความยาว 200 แล้วก็กดแท็บเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะกระโดดมานะครับ กดแท็บก็จะกระโดดไปอย่างนั้นนะครับ สั่งลาย โอเค ต่อมานะครับเป็นคำสั่ง rectangle นะครับ เขียนสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกซ้ายที่คำสั่งหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ที่โล่งๆเนี่ยนะครับ คลิกซ้ายวางนะครับ แล้วลากออกมานะครับ ลากไปทางไหนก็ได้นะครับ ลากออกมา เขาจะมีคำสั่งย่อยๆอยู่แถวๆนี้ครับ ข้างล่างนี่ 3-4 หมวดนะครับ คลิกที่ Dimension นะครับ หรือ ตัวย่อก็พิมพ์ D เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากคลิกที่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ D ครับ แล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมจะเอา200คูณ200นะครับ 200 แล้วก็กด Enter ครับ ก็ 200 ครับ กด Enter ครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อวางครับ ครับ จับขนาดดูครับ ปึ๊บ คลิกซ้ายจุดที่ 1 คลิกซ้ายจุดที่ 2 นะครับ ซูมเข้ามานะครับ สกรอเมาส์ นี่นะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง rectangle นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นเส้น วงกลมแล้วกันนะครับ ผมจะเขียนวงกลมนะครับ คลิกเลือก Center Radius นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ ถ้าผมอยากจะเขียนวงกลมในแผ่นนี้นะครับ ผมก็จะเอาเมาส์มาแตะ ยังไม่ต้องคลิกอะไรนะครับ เอาเมาส์มาแตะที่เส้นเนี่ยครับ เขาก็ จะเกิดเส้นจุดศูนย์กลางให้นะครับ จุดกึ่งกลางนะครับปึ๊บนะครับ ในการเขียนวงกลมเนี่ยเขาจะเขียนเป็น เนี่ยนะครับ เป็น R นะครับ เป็น radius นะครับ สมมติว่า เราป้อนค่า 50 อย่างเงี้ย มันจะเป็น100นะครับ จะเป็น100แต่ถ้าเราอยากให้มันได้100เลยอ่ะ หรืออยากให้ได้ 50 เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ diameter เนี่ยครับ หรือพิมพ์ D ครับ พิมพ์ D แล้วกด enter นะครับ สมมติผมจะใส่ 100 นะครับ ผมก็พิมพ์ 100 ไปเลย จับขนาดดูครับ จับขนาดก็จะมี2หลายแบบนะครับ เลือกเอาเลยครับ diameter ผมจับ diameter ครับ 100 นะครับ ถ้าจับ linear ก็คลิกจุดนี้หาจุดนี้นะครับ ก็ 100 เหมือนกันนะครับ ถ้าผมคลิก ที่วงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็คลิก จุดนี้นะครับ แล้วสมมติว่าผมพิมพ์ 100 เนี่ย โดยที่ผมไม่ได้กด diameter หรือพิมพ์ D นะครับ ผมจะพิมพ์เลยนะครับ 100 ผมกด enter ครับ สังเกตว่า มันจะคูณ 2 นะครับ ก็จะเป็น 200 นะครับ ถ้าเราพิมพ์ D หรือกดตรงนี้ครับ กดปุ๊บ ไม่ต้อง enter นะครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้อนค่าเข้าไปเลยครับ 100 ก็จะได้ 100 นะครับ วงกลมก็จะประมาณนี้ครับ ในการเขียน ต่อมาก็จะเป็น โพลีกอนนะครับ กี่นาทีแล้วไม่รู้ 12 แล้ว ต่อมาผมจะมาคลิกที่โพลีกอนครับ คลิกซ้าย1ครั้งครับ คำสั่งทุกคำสั่งต้องคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ คลิกซ้าย1ครั้ง เขาจะบอกว่าให้เรา จะเอากี่เหลี่ยมนะครับ เราจะเอากี่เหลี่ยม เขาจะถามนะครับ เริ่มต้นเลยเขาจะให้4นะครับ สมมติว่าเราจะเอา4แล้วก็ enter นะครับ1ครั้ง แล้วก็คลิกจุดไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับปึ๊บ เขาจะมีให้เลือก2แบบนะครับ เขาจะมีเลือก2แบบ สมมติว่าเอาข้างบนนะครับ คลิกข้างบนปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครสวิงแบบนี้ก็กด F8 นะครับ ให้ล็อกแกนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากคำสั่งใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกใหม่นะครับ คลิกที่โพลีกอนนะครับ ผมจะต้อง4เหมือนเดิมนะครับ ผมก็พิมพ์ enter เลยครับ 4 แล้วก็ enter ครับ แล้วก็คลิกซ้าย1ครั้งครับ ผมจะเลือกตัวที่2นะครับ สังเกตไหมครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คูณ2เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า ผมจะเอา50นะครับ ผมพิมพ์50ปึ๊บ จะได้100นะครับ จับดูครับ นะครับ จะได้100นะครับ จะได้100ผมจะเลือกที่โพลีกอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกจุดนี้ครับ จุดไหนก็ได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น8นะครับ ผมก็พิมพ์8แล้วก็กด enter ครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายจุดตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกอันที่2นะครับ นี่ครับ ถ้าเราอยากได้ขนาดเป๊ะๆแล้วก็ป้อนค่าเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอาแล้วก็คลิกซ้ายวางไปเลย เป็นแบบนี้ครับในส่วนของ เส้น spline นะครับ เส้น spline ก็ คลิกซ้าย ถ้าล็อกแกนก็กด F8 นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราล็อกแกนกด F8 นะครับ จะเป็น อย่างเงี้ยครับ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสังเกตเส้นปะสีเหลืองๆไหมครับ เขาจะไม่อันนี้ ต้องกด F8 ให้มันเป็นเส้นอิสระนะครับ แบบ นี้เราจะไปทางไหนก็ไปตามนะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเราจะออกจาก คำสั่งก็ ออกจาก เส้นนะครับ ก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะออกแล้วครับ อีกทีนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำสั่งนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะดาบพวกรูปพวกอะไรก็ได้เลยครับ นี่ครับ ไปเลยครับ ถ้าจุดจบก็เอามาแท็กกันเลยครับ แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็กด Enter นะครับ ปึ๊บก็จะจบนะครับ โอเค ส่วนเส้น Arc นะครับ เราก็คลิกปึ๊บ คลิกซ้ายจุดที่1นะครับ ถ้าเราอยากให้เส้นตรงกันก็กด F8 ครับ ล็อกแกนไว้ เราจะป้อนค่าก็ได้นะครับ ขนาดอยู่ที่เรานะครับ อันนี้ผมจะไม่ป้อนนะครับ ผมจะคลิกซ้ายจุดที่2นะครับ จากนั้น ก็ เลื่อนเมาส์นะครับ เลื่อนเมาส์ไปทางไหนก็ได้ครับ ถ้าเราอยากให้สวิงก็กด F8 นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ เส้นอาร์คนะครับ ไอ้ส่วนเส้น โพลีไลน์ก็คือมันจะเป็นเส้นต่อกันนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ ผมจะล็อกแกนนะครับ กด F8 ปึ๊บ ลากปึ๊บนะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายไปเรื่อยๆครับ ออกจากคำสั่งแล้วกด Enter ครับ สังเกตไหมครับ จะเป็นเส้นเดียวเลยครับ Polyline ไม่เหมือนลายนะครับ ลายปึ๊บ คลิกลายปึ๊บนะครับ เราคลิกปึ๊บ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 อย่างนี้ปึ๊บ เอาเมาส์มาแตะๆดูนะครับเอาเมาส์มาที่สังเกตว่าจะเป็นคนละเส้นนะครับ ไม่เหมือนเส้น Polyline นะครับ Polyline จะเป็นต่อกันเลยครับ Polyline เนี่ย ในส่วนของวงรีนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายตรงไหนก็ได้ อันนี้ก็ เราก็พิมพ์ค่านะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็ ยืดหดเอานะครับวงรีครับ ถ้าเราอยากได้ขนาดเป๊ะๆก็ ป้อนค่าเอาครับ สมมุติ คลิกซ้ายที่คำสั่ง คลิกซ้ายวางปุ๊บ ผมจะออกมานี้ 50 อันนี้ก็หาร2เหมือนกันนะครับ 50 ก็จะเป็น100นะครับ คูณ2นะครับ 50 enter ผมจะเอา ฝั่งนี้ประมาณสัก 20 นะครับ 20 ก็เป็น 40 ครับ 20 enter ครับ จับ dimension ดูครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ 40 center ก็ คลิกที่ dimension แล้วก็ จับเอาเมาส์มาแตะครับ แตะที่เส้นเนี่ยอย่าเพิ่งคลิกนะครับ ให้มันขึ้น จุดกึ่งกลางนะครับ คลิกปุ๊บ คลิกซ้ายปุ๊บ แล้วก็เห็นไหมครับ ครับ 50 นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนอันเนี้ยผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ <laughs> ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเราเขียน สี่เหลี่ยมแบบ เส้นลายเนี่ยครับ ถ้าเราไม่รวมเส้นกันนะเขาจะไม่ให้เวลาเรามา จะมูฟหรือจะอะไรพวกเนี้ย จะเอา dimension มาจับจุดกึ่งกลางแบบนี้ครับ เขาจะไม่ขึ้นให้นะครับ ไม่เหมือนเส้นนี้นะครับ เพราะว่าเส้นเนี้ยเขาต่อกันครับ มันเป็นเส้นเดียวครับ เขาเป็นเส้นเดียวกัน อันเนี้ยไม่เป็นเส้นเดียวครับ ลองเอาเมาส์มาแตะดูครับเนี่ย คนละเส้น นะครับ อันนี้ผมเขียนจาก rectangle นะครับ รวมเส้น อันนี้ polyline ก็รวมเส้นนะครับ อันไหนที่เป็นเส้นเดียวกัน วงกลมอย่างเงี้ยครับ เวลาเราจับ dimension หรือ อะไรก็แล้วแต่ครับ เรามาแตะที่ขอบเนี่ยครับ ก็จะขึ้นจุด center ให้นะครับ โอเคครับคำสั่งอันนี้จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมา คำสั่ง move นะครับ ให้พวก ชุด modify อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พวกไอเมนูย่อยเนี่ยผมยังไม่ลงลึกนะครับ ผมจะเอาแค่ใช้งานพวกนี้ไปก่อนนะครับ โอเค 21 นาทีแล้ว